สวัสดีครับ วันนี้มีข้อมูลเปิดตัวมือถือใหม่ในช่วงเดือนหน้านะครับ เดือนหน้าเนี่ยมันมี รุ่นใหม่เยอะนะครับ ต้องบอกว่าเดือนนี้จริงๆก็เยอะนะ แต่เดือนหน้าเนี่ยเยอะกว่า แล้วก็เป็นรุ่น flagship ซะส่วนใหญ่ด้วย โอเค ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยว มาชมกันเลยนะครับ รุ่นแรกเนี่ยก็คือ Find X ห้า Series ของ Oppo นะครับ Oppo เนี่ยเขาก็มีปล่อยข่าวตัวใหม่มาค่อนข้างบ่อยแล้วนะครับ คือมีแม้กระทั่งรูปหลุดที่มีตาคุดข้างหลังอ่ะ ก็คือหลุดจากในไทยนะ แต่ไม่รู้ใครทำหลุดแหละนะครับ รุ่นนี้ก็คือเป็น flagship ที่เป็น ภาคต่อของ Find X สาม Pro นะครับ ตัวก่อนเนี่ยรู้สึกว่าเปิด สามหมื่นสามพัน ป่ะ แต่ตัวนี้รู้สึกว่าจะแพงขึ้นหน่อยนะครับ ตามสภาพตลาดเนาะ ก็คือ อ่าเรื่องของต้นทุนทุกอย่างมันก็สูงขึ้นนะ อย่างไรก็ดีเนี่ยจริงๆอของที่เพิ่มขึ้นมาก็ถือว่าน่าสนใจนะ ถ้าเขาเอา Snapdragon แปด Gen หนึ่ง เข้ามา คุณจะได้ชิป MariSilicon ด้วยนะครับ แต่ถ้าเขาลดต้นทุนล่ะ เอา Dimensity เก้าพัน เข้ามา ก็ เท่ากับว่า MariSilicon ก็ถูกหายไปเนาะ เสียดายนะครับ ก็คิดว่า Oppo ไทยคงน่าจะเอา Snapdragon เข้ามานะครับ เพราะว่ามันเป็นตัว flagship ที่เขาค่อนข้างจะคาดหวังอยู่ จริงๆมันมี Find X ห้า ตัว ลองลงมาด้วยนะครับ ก็คาดว่าจะเข้าเหมือนกัน แต่ยังไงคนก็ซื้อรุ่น Pro เป็นหลักอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็เขา Co-develop กับ Hasselblad ด้วยนะ ก็ทำให้ OnePlus สิบ เนี่ย อาจจะไม่เข้านะครับ เพราะว่า ไปซื้อ Find X ห้า Pro ดีกว่าครับ ต่อมาก็เป็น Oppo Pad นะ ตัวนี้เนี่ย ก็เป็นแท็บเล็ตที่สเปค ระดับ High End นะครับ คิดว่ารองรับ ห้า จี ด้วยเพราะใช้ Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ นะครับ หน้าจอใหญ่แล้วก็เน้นเรื่องของ performance เล่นเกมดูหนังอะไรต่างๆเป็นหลัก แต่ไม่รู้ว่ามีคีย์บอร์ดหรือปากกาด้วยไหมนะ แบบ Xiaomi ทำนะ ถ้าแบบถ้ามาแบบ Xiaomi Pad ห้าเนี่ยเออ น่าสนใจหน่อย แต่ถ้าไม่มีปากกาไม่มีคีย์บอร์ด ผมว่าไปซื้อ Samsung ดีกว่าเนาะ ถ้าราคามาประมาณสัก หมื่นปลายๆหรือสองหมื่นนะครับ ต่อมาก็คือ Oppo Watch ทู ซึ่ง ก็ปรับปรุง จากรุ่นแรกเยอะ เพราะรุ่นแรกเนี่ยก็โดนด่าเยอะเหมือนกันในเรื่องของอตัวแบตที่ไม่ค่อยอึดนะครับ ตัวเรือนใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็ถูกปรับปรุงให้มันใช้งานได้ดีขึ้น แล้วก็น่าจะเปิดตัวพร้อมกันหมดในไทยนะครับ ครับ ต่อมาก็เป็นนะครับ Oppo Enco เอ็กซ์ ทู นะครับ ตัวนี้เนี่ยน่าใช้นะ คือเขาพัฒนาเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์นะครับ สวยขึ้นนะครับ ระบบข้างในดีขึ้น driver ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องของพวก เอ ไอ แล้วก็ระบบเสียงที่เขา co กับ Dynaudio นะครับ ก็น่าจะประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะ สเปคประมาณนี้นะครับ ต่อมาคือ OnePlus Nord ซี อี สอง ห้า จี นะครับ เปิดตัวแล้วในระดับ global นะครับ ซึ่งจริงๆเขาจะเน้นอินเดียเป็นหลักแหละ แต่ก็คิดว่าน่าจะเข้าไทยนะครับ สเปคเนี่ยเหมือนกับ Reno เจ็ด ห้า จี เลย แต่ ลดกล้องหน้า สิบหก ล้านนะครับ ที่เหลือเหมือนกันทุกอย่าง ดังนั้นเนี่ย ราคาน่าจะประมาณสัก หนึ่งสามเก้า หนึ่งสี่เก้า นะครับ หรือจริงๆ ถ้าเปิด หนึ่งสองเก้าเก้าสิบ เนี่ย เท่ากับ ซี อี แรก ผมว่าก็น่าจะพอขายได้นะครับ ต่อมาก็เป็น oppo a เจ็ดหก นะครับ จริงๆ เปิดตัวแล้วนะครับ แบบ Official วันนี้ ตัวนี้เนี่ย สเปค แม่ง เอา Reno เอา Realme เก้า ไอ มาเลยนะครับ ก็คือหน้าจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ Snapdragon หกแปดศูนย์ นะครับ กล้อง ห้าสิบ ล้าน ส่วนฝาหลังก็จะเป็นฝาหลังคล้ายๆกับเป็น Reno Glow นะครับ จะเป็นฝาหลังแบบสากๆหน่อยก็ คิดว่าน่าจะขายประมาณ เจ็ดแปดพัน บาทนะครับ ราคาน่าจะใกล้เคียงกับ Reno เก้า ไอ เฮ้ย realme เก้า ไอ นะครับ ซึ่งตัวนี้ไม่รองรับ ห้าจี นะ รองรับแค่ สี่จี อย่างเดียว ต่อมาเป็น realme เก้า Pro นะครับ Series ก็จะมี เก้า Pro เนาะที่ใช้ Snapdragon หกเก้าห้า ห้าจี กล้อง หกสิบสี่ ล้าน จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แต่ตัวหลักของเขาเนี่ยจะเป็น realme เก้า Pro Plus นะครับ ที่ใช้ชิป Dimensity เก้าสองศูนย์ นะครับ กับกล้อง Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก มีการสั่น โอ ไอ เอส ด้วย ซึ่งตัวนี้เนี่ยคิดว่านะครับจะมาทำตลาดหมื่นกลางๆเนี่ย เออ มาถล่มเลยนะครับ เพราะว่าราคาเห็นว่าเปิดอินเดียถูกมากนะครับ ประมาณ หมื่นสองพัน เองสำหรับตัว plus นะครับ ก็คิดว่าในไทยอาจจะเปิดสัก หนึ่งสามเก้าเก้าเก้า กำลังดีนะ กับสเปคอะไรต่างๆที่ให้มานะครับ ผมว่ารอดูรอดูติดตามนะครับ ตัวนี้น่าจะเปิด เปิดขายนะครับในช่วงต้นเดือนมีนานะครับ เห็นว่าเปิดตัววันที่หนึ่งมีนานะครับ ก็รอติดตามได้ ต่อมาเป็น realme gt สอง Pro นะครับ จะเป็น World Premiere ก็คือเปิดตัว Global ในช่วงนะครับเดือนมีนาคม ก็คาดว่าจะเป็นกลางเดือนนะ แล้วก็วางจำหน่ายในช่วงปลายเดือนมีนาคมนะครับ เรียกว่ามาหัวมาท้ายเลยนะ ตัวนี้เป็น Flagship ครับ ใช้ Snapdragon แปด Gen หนึ่ง นะครับ กล้องเนี่ยก็เป็นอ่าห้าสิบ ล้านตัวเดียวกับ realme เก้า Pro Plus นะครับ ตัวนี้เนี่ยราคาคิดว่าน่าจะ สองต้นๆเนาะ ถ้าเทียบกับสเปคตัวอื่นนะ แล้วก็มีเรื่องของดีไซน์ที่เป็นดีไซน์เฉพาะของผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วเป็นคนญี่ปุ่นที่เคยทำ ฝาหลังให้ Realme นี่แหละนะครับ ก็รอดูเหมือนกันนะตัวนี้ อ่า ตัวนี้เป็น Infinix Zero ห้า จี นะครับ อันนี้ผมได้ข่าวมานะ เป็นข่าวแบบล้วงหลังบ้านมาว่าเข้าเดือนหน้านะครับ ก็คือมีนาคมชัวร์ๆนะครับ ราคาเนี่ยไม่ถึงหมื่นบาทนะ กับสเปคที่จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ใช้ชิป Dimensity เก้าร้อย นะ แรม แปด กล้อง สี่สิบแปด ล้านนะครับ แบต ห้าพัน แล้วก็ Memory เป็น ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ด้วยเช่นเดียวกับ Flagship โคตรโหดนะครับ เห็นว่าเปิดไม่ถึงหมื่นครับ น่าจะราคาเดียวกับ เทคโน เพราะว่า ห้าจี ด้วยนะครับ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ อืม ทำมาราคานี้นี่ดุดันมากครับ อันนี้คือเม Motorola ครับ Edge สามสิบ Pro เป็น flagship ที่เขาเปิดตัวมานะครับ เห็นว่าจะมี World Premiere ก็คือเป็น Global Launch เนี่ย ยี่สิบสี่ นี้นะครับ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ แล้วก็ขายเดือนมีนานะครับ ตัวนี้ผ่านกสทช.บ้านเราละ แล้วก็สเปคต่างๆ ก็ถือว่าดีนะ ใช้ Snapdragon แปด Gen หนึ่ง แล้วก็หน้าจอต่างๆ ก็เป็นจอที่ดีมากด้วยนะครับ AMOLED กล้องนะครับ ห้าสิบ ล้านป่ะ ถ้าถ้าจะไม่ผิดนะครับ แล้วก็กล้องหน้า หกสิบ นะครับ ราคาน่าจะประมาณ สอง ต้นๆ หรือ สอง กลางๆ นะครับ อย่างเครื่องนอกเนี่ยขายอยู่ สอง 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 สาม นะครับ เครื่องไทยน่าจะ สอง ห้า นะครับ ประมาณนี้นะ สำหรับ Galaxy Note นะครับ Note ไม่ใช่ Note สิ Galaxy S ยี่สิบสอง Ultra นะครับ S ยี่สิบสอง Plus S ยี่สิบสอง นะครับ เขาก็เปิดจองไปแล้วนะครับ ในช่วงวันที่ เก้า ที่ สิบ ที่ผ่านมานะครับ จริงๆ เนี่ยเขาจะวางขายหน้าร้านประมาณสักต้นเดือนมีนาเนาะเขาก็จองถึงวันที่ สาม มีนานะครับ อย่างไรก็ดีเนี่ย เรื่องของ supply ต้องไปต้องไปวัดใจอีกที เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกระแสมันดีมากนะครับ โดยเฉพาะรุ่น Ultra เนี่ย ของเนี่ยขาดสุดๆนะครับ โดยเฉพาะฝั่ง Operator เอง แล้วก็ ฝั่งที่เป็น Samsung Official นะครับ ที่เขาเปิดจองสีพิเศษเนี่ย เห็นว่าต้องรอถึงเมษามาบางรุ่นนะครับ เพราะว่าเขา made to order นะครับ ส่วน เอส ยี่สิบสอง เอส ยี่สิบสอง Plus เนี่ย น่าจะมีวางจำหน่ายหน้าร้านปกติ เพราะว่ากระแสจะยังไม่แรงเท่าเนาะ อันนี้ก็รอติดตามกันเหมือนกัน แล้วก็ Galaxy Tab S แปด นะครับ มี สาม โมเดลนะครับ จอเล็กสุด สิบเอ็ด นิ้ว จอใหญ่สุด สิบสี่จุดหก นิ้วนะครับ ซึ่งจอ สิบสี่ นิ้วเนี่ยโคตรอลังการนั่นนะครับ ก็วางจำหน่ายพร้อมกันกับ เอส ยี่สิบสอง Series นะครับ ตัวนี้ไม่น่าขาดตลาดนะ แต่ก็เห็นว่าขายดีเหมือนกันนะ ต่อมาเป็น Xiaomi 12 Series นะครับ เป็น flagship ของ Xiaomi เอง ซึ่ง สเปคก็ตามสูตรนะครับ ใช้ Snapdragon แปด Gen หนึ่ง มีเวอร์ชันเดียวนะ แล้วก็ เรื่องกล้องนะครับ ที่เขาใช้ ISOCELL จี เอ็น ห้า ดีไซน์แบบมินิมอลนะครับ จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ตัวนี้เนี่ยคิดว่าราคาน่าจะประมาณ สอง ปลายๆนะครับ ที่มีการเปิดตัวมาเนาะ ก็ น่าจะขาย global ในช่วงเดือนมีนานี้ เพราะว่าผ่านกสทช.มาแล้วนะครับ ท่านสุดท้ายที่จะพูดถึงก็คืออ่า Nova เก้า se นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมเอาภาพ Honor มาใส่แล้วกัน เพราะหน้าตาก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่อ่าลดสเปคมาจาก Nova เก้า นะครับ ที่วางจำหน่ายในตลาดก็แพงพอสมควรนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็น่าจะประมาณนี้ครับ ใช้ น่าจะเป็นตัวที่ดีกว่า Nova แปด ไอ ด้วยนะครับ แต่ก็ลดสเปคจาก Nova เก้า ตัวนี้สเปคยังไม่ออกนะ เพราะว่ามีแต่ข่าวมานะครับ กับ ข่าวผ่านกสทช.ซึ่ง <laughs> ภายในก็บอกว่ามานะครับ ทำไมพี่รู้เร็วจังเลย อ่า มาชัวร์นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ กับมือถือรุ่นใหม่ที่จะเข้าเดือนหน้านะครับ อ่า ส่วนตัวก็คิดว่าเป็นเดือนที่ดุเดือดนะ กับ ใครที่หามือถือซื้อใหม่ๆ อยากจะซื้อมือถือใหม่ แล้วเป็น flagship ก็รอติดตามได้นะครับ อ่า พอเท่านี้ดีกว่า สวัสดีครับ